วันนี้มาคุยเรื่องของการทำ shorts ครับ เพลงที่ให้มาน่าใช้แทบทุกเพลงเลย มันอดไม่ได้ที่ต้องใช้ แต่ว่าปัญหามันคือ มันให้แค่ สิบห้า วินาที แต่เราอยากจะปล่อยวิดีโอเราสัก หกสิบ วิ ห้าสิบ วิ หกสิบ วิ มันถึงจะรู้เรื่อง ผมก็เลยใช้วิธีอย่างนี้ ตอน edit วิดีโอก่อนเราเอาเข้าโปรแกรมไปนะ เข้าแอป เราเว้นช่องว่าง สิบห้า วินาที สิบห้า วินาทีข้างหน้า ข้างหน้าคลิปนั้นไว้ แล้วก็หลังจาก สิบห้า วินาทีนั้น เราใส่เพลงจาก YouTube ซึ่งเป็นเพลงที่ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ จากนั้นเราก็ Export เอานำออกบันทึกมาเป็นไฟล์ ก็จะได้ก้อนวิดีโอหนึ่งก้อน ซึ่ง สิบห้า วินาทีแรกเป็นความว่างเปล่า แต่หลังจาก สิบห้า วินาทีไปถึง หกสิบ วินาทีเนี่ย มันจะมีเพลงที่เราใส่ไปไว้อยู่แล้ว ซึ่งเป็นเพลงไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ จากนั้นเราก็เปิดแอป YouTube ขึ้นมา สร้าง shorts เลย แล้วก็ใส่เพลงที่เราชอบไป สิบห้า วินาที นั้นก็จะอยู่ สิบห้า วินาทีแรก หลังจากจบ สิบห้า วินาทีนั้นแล้วก็จะเป็นเพลงที่เราเลือกใส่ไป ซึ่งเอามาจากในไลบรารีของ YouTube มันก็จะทำให้คลิปนี้ได้ หนึ่ง นาที ห้าสิบ วินาทีหรืออะไรเนี่ย โดยที่ว่าทำรายได้ได้ ทำเวลาได้ ไม่ละเมิดลิขสิทธิ์ ไม่ขึ้นคำว่า copyright อันนี้ผมลองมาหลายวันแล้ว ชัวร์ๆว่าไม่ขึ้นเลย เป๊ะ ตอนแรกจะทำเป็น capture ภาพหน้าจอให้ดูนะ แต่ผมคิดว่าคงเข้าใจได้ง่ายๆอย่างนี้แหละ ก็คือสรุปอีกทีนะ เราเอาเข้าแอปหรือโปรแกรม แล้วก็ตัดเสียงทั้งหมดของวิดีโอนั้นทำให้ สิบห้า วินาทีแรกของวิดีโอเป็นความว่างเปล่า ไม่มีเสียง แล้วเอาหลังจาก สิบห้า วินาทีนั้น เราเอาเสียงจากธนาคารเพลงของ YouTube เนี่ยใส่ไป มันก็จะทำให้เราได้วิดีโอ หนึ่ง นาที ซึ่งมี สิบห้า วินาทีแรกที่มีเพลงใหม่ๆที่เราอยากให้มัน เร่งเร้าให้คนได้ดูเนี่ย หรือเราเองเนี่ยดูนะเอ้ยชอบเพลงนี้โอ้ยฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมาอย่างเงี้ย ซึ่ง สิบห้า วินาทีแรกก็เพียงพอแล้วหลังจากนั้นก็เป็น เพลงที่เราใส่ไปลองทำดูนะครับมันจะเพิ่มยอดได้ ซึ่งตอนนี้ YouTube กำลังดัน shorts อยู่ คือถ้าเรายิ่งทำสนุกเนี่ย มันยิ่งไปไกล
ตัวอย่างก็เปิดดูใน ใน YouTube ของผมอะ Channel ของผมกินเที่ยวถ่ายภาพอะ จะมี คลิป shorts เยอะมาก คือพอมีเพลงพวกนี้แล้วผมสนุกกับมันอะเพราะว่ามันมันมันทำให้มีสีสันขึ้น มันสนุกกว่าใส่เพลงจาก YouTube เปล่าๆอะมัน ธรรมดาเกินไป ลองดูมันจะมีตัวอย่างอยู่เลยว่าเอ้ยสิบห้าวินาทีแรกเนี่ย เป็นเพลงใหม่ๆ แต่ว่าหลังจากนั้นก็เป็นเพลงบรรเลงหรืออะไรก็แล้วแต่ที่เราเลือกลงไป นะ รับรอง มันดีแน่